สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการใช้งาน Digital Outside Caliper โมเดล ห้าสองหก DIG แบรนด์ Moore and Wright ของประเทศอังกฤษ เรามาดูการใช้งานกันครับ Digital Outside Caliper นะครับ ก็จะมีช่วง range การวัดอยู่ที่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิล หรือ หก นิ้วนะครับ ตัวปากนี่เลย แล้วก็ตัวหน้าจอ display นะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ set zero เปลี่ยนหน่วยนะครับ แล้วก็ปุ่มโฮค่านะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็เปิดเครื่องมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนหน่วยเลือกหน่วยที่เราจะต้องการวัดนะครับ ก็คืออ่าอันนี้เป็นมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็อ่าอันนี้ผมจะลองไปวัดชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานก็จะเป็นชิ้นตัวอย่างชิ้นงานที่ออกมานะครับ เราต้องการวัดความหนาของผนังด้านในนะครับ ก็สามารถเอาเข้าไปแล้วเราก็หนีบปึ๊บได้เลยครับ ก็ตัวเครื่องก็จะแจ้งค่าขึ้นมานะครับ ว่าไอตัวชิ้นงานเนี้ยหนาอยู่ที่ สามจุดหก มิลลิเมตรนะครับอ่าลองจุดอื่นกันบ้างนะครับอ่าจุดนี้ก็จะบางกว่านะครับ จะอยู่ สองจุดแปด มิลครับ ก็การใช้งานของตัวนี้ก็จะมีเท่านี้เลยครับผม ขอบคุณครับ